มามืดไปหน่อยวันนี้รีบขับมาอย่างเร็วเลย มาถึงก็ทุ่มสิบห้าละที่จะขนของลงจากรถ ไป ขนของก็เหนื่อยแล้ว ลงแพเป็นที่เรียบร้อยขนของลงเสร็จละ มาถึงตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งละ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> คันเบ็ดของยังเป็นกองวางเต็มไปหมดเลยมามืดถึงมืดไปหน่อย จะได้ลงเบ็ดกี่โมงไม่รู้ เดี๋ยวลองไปดูครับ เดี๋ยวผูกเบ็ดก่อน อันนี้บรรยากาศหน้าแพนะครับ ก็ สวยงามครับสวยงามวันนี้น้ำสวยครับ ที่เห็นเป็นแสงไฟนั่นแพทั้งหมดนะครับ แพหลังนะครับข้างๆอันนี้ข้างบ้านเราไฟกระพริบสวยงามอันนี้เป็นแพอะไรผมไม่แน่ใจ นี่ครับ ผูกเบ็ดพร้อมตีเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวลอง ตีก่อนสักห้าคัน เดี๋ยวไปตีเบ็ดก่อน ลงเสร็จไปแล้วนะครับชุดแรกห้าคัน เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิต เข้ามากินเบ็ดของ เราบ้างไหม ฝากนะนะช่วยเชียร์ด้วยนะครับ มาแล้วครับตัวแรก สังวาสครับตัวแรกได้อย่างนี้หลายๆตัวพอทอดละตัวแรกเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นฝันกระชังหน่อย ครับผม ก็ปั้นเหยื่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลง เหยื่อชุดที่สองกัน ก็ปรับเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นใช้ตะกั่วเม็ดใหญ่ขึ้นเพราะว่าช่วงนี้น้ำค่อนข้างที่จะแรง ก็น้ำค่อนข้างที่จะแรงครับก็เดี๋ยวใส่ตะกั่วให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ผสมเหยื่อให้เหนียวขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เอาขึ้นมาหมดทุกไม้เลยเกลี้ยงตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ว่าทำไมปลาไม่กินเลย เดี๋ยวพอน้ำโอเคครับเดี๋ยวลอง โอเคนะครับก็ลง ชุดสองเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับจะเป็นยังไง จะมีตัวให้ ได้เต้นได้เต้น <laughs> ทุย จะมีตัวให้ได้ตกไหม หน้าเห็นหน้าแดงๆไม่ต้องแปลกใจนะครับเมื่อกี้โดนหัวเชื้อเข้าไป หน้าแดงๆนิดๆครับผมรอติดตามกันครับพี่ๆนะนะ จะหาผลงานมาให้ได้ ครับ ก็เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับว่าตอนนี้มาไม่ได้บอกชื่อแพเขาเลย <laughs> อยู่ที่แพน้องเบสแพน้องเบสนะครับอยู่อ่างทองนะครับตอนนี้ก็เป็นอ่าไชโยคุณหัวหิ้วแห่ <laughs> อารมณ์ดีอยู่ครับอารมณ์ดีอยู่ถึงปลาไม่กินยังอารมณ์ดีอยู่ ก็อยู่ที่แพน้องเบสนะครับวันนี้วันนี้ก็มามืดไปหน่อยแต่ก็มีเวลาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเวลาทั้งวันละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวแพให้ดูนะครับวันนี้มามืดละแสงมันหมดละไม่มีไม่มีแสงละไม่สวยละเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวแพอีกทีแล้วกันนะครับว่าลักษณะยังไงที่จอดรถยังไงมีอะไรให้บ้างห้องนอนห้องน้ำ สำหรับคร่าวๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นแพแอร์แพแอร์นะครับเห็นว่ากะละหกร้อยนะฮะ กะละหกร้อยเข้าเช้าออกเย็นเข้าเย็นออกเช้าอะไรประมาณนี้แต่ผมเหมาเป็นสองกะเก้าพันสองนะครับอยู่ใน rate ราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับในของ อ่างทองอ่างทองป่าโมก ไชโย อะไรเงี้ยฮะก็พันสองถือว่าถูกเป็นแพแอร์นะครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้เดี๋ยว จะมาบอกอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผสมรีบผสมไปละถังหนึ่งลืมลืมถ่ายให้ดูว่าใช้อะไรบ้าง เผื่อนะนะจะเอาไปใช้ไปทำตามก็ไม่ห่วงนะครับเนี่ยเงียบเหมือนผมเลยเนี่ยถ้าเอาไปทำตามเนี่ยจะเงียบแบบนี้เปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> ก็ลองดูครับลองดูลองดูแต่ก็เป็นเหยื่อที่ใช้ประจำครับเป็นเหยื่อที่ใช้ประจำอยู่ก็แต่วันนี้อยู่ที่อาจจะเป็น ฝนฟ้าอากาศดินน้ำลมไฟอะไรเรื่อยเปื่อยเราโทษธรรมชาติไว้ก่อนครับปลาไม่กินเราอย่าไปโทษเหยื่อเราเหยื่อเราดีเหยื่อเจ๋งเชื่อผมนี่ก็เนี่ยวางเรียงเป็นแผงเลยข้างหลัง
เหยื่อเราดีเรือเจ๋ง เชื่อผม
เดี๋ยวคืนนี้ลองเฝ้าไปยาวๆสักพักนะครับเอาแค่ไหนแค่นั้นละกันเพราะว่าไม่ค่อยอยากฝืนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มา เล่นกันต่อ ต้องหาให้ได้ไม่รู้อะเอาอะไรก็แล้วแต่เอาให้ได้เอา <laughs> โอเคครับ ก็สวัสดีนานานักตกปลาครับตอนนี้ก็เช้าละ เวลาก็ประมาณเจ็ดโมงจะแปดโมงแล้วครับวันนี้ ตื่นขึ้นมา <laughs> ชีปลาขาวเต็มแพเลย เมื่อคืนน้ำค้างแรงมากเพราะเห็นแพเปียกเลยฮะแพเปียกหมดเลยหรือว่าฝนตกไม่รู้เนี่ยนอนไม่รู้เรื่องเลยเมื่อคืนก็เฝ้ายันประมาณเที่ยงคืน เที่ยงคืนเกือบตีหนึ่ง ได้ปลาสังกวาดมาสองสามตัว ก็ไม่ตื้อครับเมื่อคืนไม่ไม่ยื้อไม่ยื้อตั้งเป้าไว้ถ้ามันไม่มีจริงๆก็เดี๋ยวเช้าว่ากันใหม่เพราะมีเวลาน้ำไม่ตายนะน้ำไหลสวยแต่ค่อนข้างค่อนข้างแรง มีปลาขึ้นเล่นน้ำนะฮะเมื่อคืนมีปลาขึ้นเล่นน้ำแต่ก็แปลกใจว่าทำไมถึงไม่ค่อย ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อ ทุกแทบทุกแพเลยนะครับเมื่อเช้าไปเดินไปซื้อของก็ไปถามเจอพี่ๆนานานักตกปลาก็คุยกัน เดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวไปลองดูกัน เดี๋ยว ไปบอกวิธีผสมเหยื่อก่อนนานาจะเอาไปลองใช้ดู จะได้เหงาๆเหมือนผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูวิธีว่าผมใช้เหยื่ออะไร ครับ ก็เหยื่อที่ใช้นะครับก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้ใช้เป็นอันนี้ผสมไปละเดี๋ยวผสมใหม่อีกรอบนึง ก็จะมีแยมโลนะครับแยมโล แยมโล อันนี้จะเป็นสูตรตกปลาพวกปลาเก็บมากกว่านะฮะที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นพวกตะโกกระมังตะเพียนอะไรพวกนี้เข้าค่อนข้างเข้าดีฮะปากกาปลาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีตัวนะ ก็มีแยมโลนะครับแล้วก็ขนมปัง ประมาณครับโลหนึ่งเพราะผมแบ่งไปละ อัตราส่วนที่ผมจะใช้คือหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับขนมปังก็โลหนึ่ง มา กับตันหัวเชื้อเข้มข้นตกปลาสูตรไผ่เขียว เหมือนเดิมครับหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งไปเลย หอม กลิ่นดีครับกลิ่นหอมละมุนเลยก็ ลำครับ เท่าไหร่โลหนึ่งอ่ะไม่ถึงอ่ะหน่อยหนึ่งอ่ะถุงนึงอ่ะฮะถุงถุงเที่ยวขายยี่สิบบาทอ่ะ ก็หมดเลย ก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากมาย ถ้าจะใช้เป็นใส่เป็น อาหารเม็ดอาหารหัวอาหารปลาดุก แช่น้ำก็มาผสมได้ครับผมตอนนี้ผมจะลองเป็นเหยื่อหอมดูก่อน ก็เขาเข้ากันไปนะครับแล้วก็ส่วนการใส่น้ำก็อย่างนานาคงทราบนะครับว่า จะผสมเหนียวผสมบางแค่ไหนอันนี้ต้องไล่เอาครับดูจากกระแสน้ำ ครับผม ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงละลงเบ็ดไปประมาณชั่วโมงนึงละ ลองตีไล่ระดับดูครับอ่าลองตีไกลแล้วแล้วก็ ลองตีใกล้ๆก็แล้วก็ยังยังเงียบอยู่ ปลารับแขกหายหมด อาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศหรือสภาพน้ำด้วย เดี๋ยวลองดูกันครับ ลอง มีเวลาอีกครึ่งวันกว่าๆ เพราะว่า น่าจะออกเย็น เอาตะโกกไซส์สวยๆสักตัวหนึ่งก็ยังดีวันนี้ ตีปลามาไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ตีตั้งแต่เมื่อคืนละ แล้วก็หย่อนไว้ข้างๆแพหน้าแพ เช้ามาลูกกุ้งยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับ เดี๋ยวจะรีวิวบรรยากาศแพโดยรวมๆนะครับ มันนี้เมื่อคืนมันมืด เดี๋ยวให้ดูช่วงกลางวันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ลองไปดูกัน ก็จะเป็นบรรยากาศ รอบๆแพนะครับ เดี๋ยวจะพารีวิวแพหน่อย แพน้องเบสนะครับ ก็จะมีอยู่สองหลังนะครับ มีสีฟ้านี่ครับ แล้วก็สีชมพู จะเป็นอยู่สองหลังนะครับ อ่า ที่ผมอยู่จะเป็นอยู่สี ฟ้านี่นะครับ ขนของไม่ไกลครับ รถจอด สามารถขนของลงแพได้เลย มีทางเดินก็โอเคครับ เดี๋ยวไปดูด้านในครับ เออ โต๊ะสำหรับนั่งกินหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็บรรยากาศในแพ มีหม้อหุงข้าวมีติ่งน้ำให้นะครับ มีพัดลมด้านนอกนะครับ พัดลมเป่าบนโต๊ะเป็นเป็นพัดลมผนังนะครับ เตาแก๊สปิกนิก มีเตาแก๊สปิกนิกให้ กระติกให้ นะครับ ถ้าจะสั่งอาหาร เครื่องดื่มหรือว่าอะไรก็ สามารถโทรสั่งได้ครับ เดี๋ยวเขามาส่งให้ รายการอาหารก็มีครับ ซิงค์ล้างจาน ลังน้ำแข็ง เตาปิ้งย่างมีนะครับ เตาปิ้งย่างสำหรับเตาปิ้งย่างนี่มีให้เหมือนเดิม จานชามอยู่ในลิ้นชักนี่นะครับ เมื่อกี้ผมลองเปิดละ นี่จะเป็นห้องนอน ลานตีเบ็ดครับ กว้างๆเลย ลานตีเบ็ดค่อนข้างกว้าง คันสิบฟุตนี่ตีได้สบาย คันสิบฟุตนี่ตีง่ายๆเลยครับ บรรยากาศทางข้างแพข้างแพนี่ปลาก็พอมีตัวนะครับ พอขึ้นเล่นน้ำเมื่อเช้าตื่นมาไล่กัดลูกปลากระตุมตุมตุมครับเลยลองเอา เหยื่อปลอมลองตีดู เงียบกริบ อ่ะอันนี้มีโต๊ะสำหรับทำเหยื่อทำเบ็ด นะครับด้านหน้า ไปดูในห้องน้ำมันก่อนเนี่ยครับบรรยากาศข้างแพ อันนี้มีเรือหรือลำหนึ่งของเจ้าของเขาอันนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็ ได้ครับปีฝักบัวอาบน้ำ แล้วก็เป็น ชักโครกแบบนั่งนะครับแต่แบบใช้ลาดเอา เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องนอนบ้างนะครับ โอ้ยแอร์เย็นเชียบ เป็นห้องนอนแอร์นะครับก็มีหน้าต่างมีเสื้อชูชีพห่วงยาง ชุดเครื่องนอนให้นะครับแล้วก็ ที่นอนเบาะนอนโอเคเลยครับสวยงาม มีเตียงสำหรับเคลื่อนย้ายได้สำหรับใครชอบที่บรรยากาศเอาไปออนนอนข้างนอกได้นะครับอันนี้เป็นแอร์ มีเครื่องนอนให้ครับห้องนอนได้ครับ สี่ห้า คนนี่สบายๆเลยฮะตรงนี้ได้ปลายเท้าได้อีกมีวิวมองจากหน้าต่างนะครับเฝ้าเบ็ดข้างในห้องได้ไม่ต้องไป ร้อนข้างนอก นี่ครับกลางวันอยู่ในห้องแอร์มองดูเบ็ดปลากินค่อยวิ่งออกไปอ้าวมีอะไรเดินผ่านแวบๆแม่ยานางแพแน่เลย โดยรวมครับ ตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงนะครับ บรรยากาศก็ อึมครึมครับวันนี้ฝุ่นเยอะด้วยแดดไม่มีเลยแดดบางๆเหมาะสำหรับนักตกปลาได้ครับ แต่ถ้ามีเด็กเล็กมาก็ระวังเรื่อง จะล่วงน้ำนะครับเพราะว่าช่อง รั้วนะครับค่อนข้างที่จะห่าง ถ้ามีเด็กเล็กมาก็ระวังตรงนี้นะครับอันตรายหน่อย นี่ครับที่นั่งกิน เนี่ยครับรถจอดอยู่ข้างบน ก็ไม่ไกลมากขนของได้ง่ายครับ โอเคครับคร่าวๆก็มีแค่นี้
เชิงให้ร้องรุ่นน้องใจละลาย ใสใส อยากเข้าไปสู้แนมเบิ่งมองนู่นนู่นแล้วอดบ่ไหว อยากไกลอีกนิด
มาแล้วครับถือว่าเป็นการที่ดี เริ่มมีสัญญาณดีๆเข้ามาละ ครับผมเก็บไว้ก่อนแต้มแรกของวันนี้ครับตอนนี้นะครับนานาเป็นเวลาจะบ่ายโมงละ มีแต่สังขวาสเข้ามา สามสี่ตัว แล้วก็เงียบปลาใหญ่ยังไม่เจอเลยครับวันนี้ ปลากระมังว่าเป็นปลารับแขกยังไงก็ต้องได้วันนี้ไม่เจอเลย ครั้งแรกแล้วเนี่ยครับที่มาในโซนของทางอ่างทองแล้วไม่ได้ปลากระมัง กาตะโกะพอปกตินี่คือไม่พลาดเขาคงสักอีกสักพักนึงครับถ้าไม่มีเงียบๆก็คงจะเก็บเป็ดละยอมครับวันนี้ยอมยอมมูฟละตอนนี้น้ำก็เริ่มไหลเอื่อยๆละไม่ไม่แรงเท่าไหร่ มีนานะแล้วก็ข้างๆก็กลับกันไปจะหมดละ เขา สู้กันไม่ไหวครับวันนี้นานาคุยกันเมื่อกี้คุยกันก็ ปลากระมังว่าเป็นปลารับแขกปลาตะโกกรับแขกเนี่ยยังไงก็ต้องได้เดี๋ยว วันนี้ไม่มีเลย นะครับดูความเงียบ มาแล้วครับตะโกกใหญ่ครับหนึ่งตัว มาแล้วครับ นี่ครับ ตะโกกใหญ่มาแล้ว
เร็วเร็ว เสื้อก็ไม่ใส่ วะอยู่ปะ
อยู่นะครับ
โอ้ยเย็ดโด
เป็นไม้อย่างเงี้ยผมว่าเป็นไงมั้ย
อ้าวว่าเรา
จะยูจะยู มาอีกหนึ่งแต้มครับก่อนกลับ
เฮ้ยกินแล้วกินแล้ว นั่นน่ะ เออ อยู่ปะ รอซื้อกูอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อะไรวะ ตอนนี้
ตะโก ออกแล้วตะโกเฮ้ยไม่ได้ตัวเนี้ย
อีกหนึ่งตัว เก็บแต้มเก็บแต้มกวนแตะหน้าจอที มาอีกหนึ่งตัวครับตะโกกไซส์สวยๆ แหมมากินอะไรกันตอนเนี้ยติดสองไม้ติดเลย ลองดู
จะกลับบ้านอยู่แล้ว
ได้เวลาแล้วกลับบ้านดีกว่า เมื่อกี้ช่วงหลังไม่ค่อยได้อัดนะครับก็มีได้ตะโกกเพิ่มมาไซส์สวยๆหน่อยก็ตัวสองตัวแล้วก็หวายน้อยๆตัว ก็ช่วงหลังช่วงหลังเริ่มเริ่มกินเรื่อยๆนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้เฝ้าแล้วก็วัดไม่อยู่สัดส่วนใหญ่ อันนี้ก็สี่โมงครึ่งละเดี๋ยวเราออกสักห้าโมง ออกสักห้าโมงเดี๋ยวรอชุดนี้หมดก็เก็บเบ็ดแล้วครับ ก็จะเก็บเบ็ดละ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาใหม่ ต้องมีแมตช์แก้มือแน่นอน ไม่ยอมไม่ยอม เอามาไม่เจอเลยวันนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อน ครับผม ก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมกับ อุปกรณ์พร้อม เก็บพร้อมกับเรียบร้อย เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ มีนัดแก้มือแน่นอนครับ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร หนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันเต็มๆเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ปลาไม่ถึงสิบตัว ปล่อยไปจะหมดแล้วครับตัวเล็กปล่อยไปหมดละเหลือแต่ตัว ใหญ่ๆเก็บไว้สองสามตัวปลาตะโกกสองตัวแล้วก็สวายน้อยๆตัว ครับผม ไปดูปลารวมกันตะโขกครับตะโขกอยู่สองตัว สวายน้อยๆตัวหนึ่งแล้วก็สังกวาด สังกวาดเดี๋ยวจะปล่อยไปให้หมดนะครับยังไม่ตาย โอเคครับเดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคอมเมนต์แนะนำแพดีๆอยากจะให้ ผมไปรีวิวแพที่ไหนลองไปตกที่ไหนอะไรยังไงแนะนำสูตรเหยื่อแนะนำอะไรกันมาได้นะครับผมก็เป็นมือใหม่คนนึง อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ